เลขมงคลของคน สิบสอง ราศีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อี พี นี้นะคะ ได้แก่ สาม ราศีที่จะแนะนำได้แก่ราศีเมษค่ะ ต่อไปราศีพฤษภและราศีสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ก็คือราศีมิถุนค่ะ เลขมงคลของสำหรับราศีเมษได้แก่เลข หนึ่งห้า และก็เลข หนึ่งเก้า นะคะ ส่วนราศีพฤษภได้แก่เลข สองหนึ่ง และก็เลข หกหนึ่ง ค่ะ ส่วนราศีสุดท้ายนะคะสำหรับ อี พี นี้ได้แก่เลข หนึ่งเจ็ด และก็ หนึ่งสี่ ค่ะ แนะนำไว้ใช้สำหรับทำบุญนะคะ แล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะ คุณจะไปแทงหวยแล้วก็เป็นเลขสลับเบอร์เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังกันก็ได้ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ รวมทั้งรหัส เอ ที เอ็ม ก็ทำได้นะคะ ลองนำไปเปลี่ยน ลองไปปรับ ลองไปใช้ดูนะคะ แล้วเรียกว่าชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หนังสือบางเล่มบางตำราอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สำหรับราศีถัดไปรอ อี พี หน้านะคะ